คุณคุณเจคุณเจเวลาคุณ คุณเวลาคุณช่วยตัวเองเนี่ยคุณ ทำมือไงวะ
อืม ก็ต้อง ถ้าถ้าเป็นเหตุจมน้ำก็ต้องใช้สองมือ
โอ้โห
ไอ้นี่กูเปิดเรื่องกูเปิดเรื่องมานานแล้วนะไอ้นี่นี่เปลี่ยนเรื่องได้ไงวะเนี่ย จานเจใช้ท่าอะไรครับ ท่าหมา จาน
เห็นจานเจ๊
จาน จานจานเจเป็นผู้ประสบภัย จานเจจานเจ จานเจ จานเจ
ครับผม
ยังอยู่ดีว่ะ
ครับ เห็นไหมผู้หญิงแม่งแบบพี่ต้องถึงต้องปิดไหมเนี่ย
จานเจ
ปิดหูฟังเนี่ยดูมึงถามอะไรอ่ะอะ
อ่าถามคำถามง่ายๆก็ได้โอเคเอ่อ เอ่อ การกินน้ำอสุจิทำให้ร่างกายเปลี่ยนไปไหมครับ
โอ้โห
ถูกต้องครับคุณจะกลายเป็นหนอน
เหี้ย เหี้ยแล้วเนี่ย ไม่นะไม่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 มีอันตรายต่อร่างกายนะครับ
เมีย
มันได้
หางมันก็ไป
ยังไงวะ
วิตามินมันได้วิตามินได้เลยนะ
ติดคอได้
ติดคอ
เออเป็นความรู้นะครับถ้าเกิดเอานะกินดื่มไปมันไม่เป็นผลเสียนะถ้าเกิดมันไปถึงกระเพาะอาหารก็จะโดน กรดย่อยออกไปหมดนะฮะ
ได้วิตามินด้วยนะ
จำไว้จำไว้
วิตามิน
คุณคุณเจเจปกติจะมีอารมณ์ทางเพศบ่อยไหมฮะ
แต่เช้ามาก็มีแล้วครับ
มันก็อันนั้นเป็นปกติแต่ก็มันก็ไม่ใช่ทุกวันหรือเปล่าวะ
โอ้
แสดงว่าแบบวันเว้นวันใช่ไหมครับ
ไม่แล้วทำไมมึงต้องถามคำถามในวันนี้อ่ะ
เพราะมันก็เป็นคำถามไง
ใช่
เว้ย
เอาจานเจคุณได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจานเนี่ยแสดงว่าคุณต้องมีความรู้ในระดับหนึ่งใช่ไหมล่ะ
เออ เออคุณต้องมีความรู้ดิ
ถามที่ไม่ใช่เรื่องกูถามเรื่องความรู้
<laughs> เออตอนนี้มักซักเกอร์เบิร์กอายุเท่าไหร่แล้ววะ <laughs> คุณตอบได้ไหม
มาร์คเหรอครับแล้วหนึ่งกู search แบบ มาร์ค ซัก
กูกูกู search ก็ได้แต่ตอนนี้อายุสามหกแล้วกู search เร็วกว่ามึงอีกกู search ช้ากว่ามึงเนี่ย
ต้อง
<laughs> ถูกต้อง เจเราต้องถามคำถามที่แบบวัยรุ่นควรจะรู้เว้ยเพราะเราอยู่ในช่วงวัยรุ่นเว้ย
อืมว่ามา
เออ เออ ก็ โตโตไปเนี่ย มึงคิดที่จะไปสถานบริการไหม คิดจะไปปะ
เจบอกว่า
อนาคตไม่รู้
เจได้ข่าวว่าจองตั๋วใบอาบอบนวดไว้สี่ห้าใบไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
รู้แล้วแต่อนาคต จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ที่แน่คือไม่กล้าไป
ไม่กล้าไปทำไมไม่กล้าไปอ่ะ
เออมึงต้องอยากรู้อ่ะ
ก็อยากเออมันมันเป็นคำถามไง
เอ้า เอ้ยจะแชร์กันเนี่ยจะแชร์กัน
ไอ้จะแชร์กัน
ไม่อยากไปว่ามันแบบไม่รู้ดิมันไม่ไม่ชอบอะแบบไปหาอะไรเอาแบบนั้นอ่ะมันควรจะแบบ
คือคือ อ๋อคือต้องให้เขามาหา
ไม่ใช่
อ๋อ
คือมันดู แย่มันดู
Grab <laughs> Grab sex
จริงๆมันก็ไม่ผิดหรอกคนที่ไปแต่ก็ไม่ใช่อะไรแบบนั้นอะแต่ถ้า
อาเจถ้าสมมติว่าสมมติว่านะ สมมติว่าชาติเนี้ยว่าคือทั้งชีวิตมึงอ่ะมึงรู้มึงรู้ว่าทั้งชีวิตมึงไม่มีทางหาเมียได้อ่ะมึงจะไปไหม
โคตรจบ
มึงเป็นเหี้ยไอ้เนี่ย
เอาเจ ชายชาตรีด้วยเกิดมาเราต้องได้ลองเว้ย ลองของ
มึงจะไปปะ
อ่ะแน่นอน
อันแน่เนาะ
เอ้ยแน่นอนกูว่ามีเป้าหมายในวันเนี้ย
เออแล้วแต่มึงอ่ะกูไม่รู้อ่ะกูนะ
จานไว้จานนะจะชาตินี้
ไม่รู้ไม่รู้
ชาตินี้ชาติเนี้ยจานไม่มีเมียแน่ๆจานไม่มีทางได้แอมสาวอะ มีทางเดียวคือจานต้องซื้ออะ
กูก็คงเป็นหมันมึงอีเหี้ย
เดี๋ยวอาจารย์พูดอะไรนะเมื่อกี้
เออจาน
จาน
ไอ
จานจานเคยเคยคิดจะไปอาบน้ำไหม
เคย กูอาบน้ำอยู่ทุกวันนะบอกว่า
อาอาบอาบร้านอะไร
อาบ
เด็กกตัญญูประจำปี จานส่งอะไรไป
กูเล่นเป็ดอยู่
เดี๋ยวนะที่ที่ที่มึงนั่งคุยกับกูนี่มึงนั่งนั่งดูเฟซบุ๊กหาบีไปพวกเนี้ย
เออมากูนั่งเล่นไปเรื่อยๆอะ
อุ้ยคุณโมโลโกะเนี่ยเขาปิด ปิดหูฟังไปแล้ว เอออันอันนี้เอาซีเรียสเลยนะอาจารย์สมมุติว่า สมมุติว่าเออ มึงไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆเนี่ยแล้ว มึงแบบกระหายมากอ่ะ มึงกระหายแบบ อยากจัดอ่ะ มึงจะ คุยกับผู้หญิงคนนั้นไงวะแบบเป็นเพื่อนเพื่อนกันนะแบบ เออ แล้วผู้หญิงคนนั้นมีแนวคิดประมาณแบบ friend for benefit อะ แบบ
กูว่าเข้าใจ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนกันเอากันก็ได้อะยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมอะ
เลยเชี่ยล่ะ
มึงมึงเอาอะ จานจานกูถาม จานมึง มึง มึงชอบผู้ชายหรือผู้หญิงวะ
กูบอกไปแล้วว่าผู้หญิง
ผู้หญิงมีดุล
มึงไปไหนกับกูเนี่ย
เอามึงมึงดูเออมึงดูแบบไม่มีคำตอบอะไรกับผู้หญิงเลยอะ
เออ
จะให้กูตอบอะไรกูไม่รู้
แล้วสมมติว่ามึงจะ
ไม่ถามเรื่องความรู้ไม่ใช่เรื่องความรู้สึก
ไอ้กูเออกู เอามึงมึงสามารถตอบคำถามแนวไหนได้ระหว่างความรู้กับความรู้สึกอะ
ความรู้
ความรู้สึกใช่ไหมโอเคเออ เจม
ป่วยเหี้ยบาย
เอาจาน
ไอ้เหี้ย
จานเจครับ
นี่นี่จริงๆกูจะออกนอนเลยเนี่ย
ล่าสุด ล่าสุดที่คุณแตกนี้เมื่อไหร่วะ จำได้ไหมจำได้ไหม
อืม กูบอกให้ถามความรู้ไอ้เหี้ย
ก็ความรู้ไง
ความรู้
ความรู้ของกู ก็ความรู้กูไง
ทำไม
ความรู้ของกู
ความรู้กูไง
อี เหี้ยดิ
เอาเอางี้ดีกว่าให้ผมกับคุณสลับคำถามกันป่ะเอาปะล่ะ
มาดิ หนักกูแล้วกูตอบแล้วกูก็ถามมึง
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว ไม่เออมึงตอบแล้วเหรอ
กูยังไม่ได้ตอบ
เออตอบมาเดี๋ยว
ตอบว่า
ล่าสุดที่มึงแตกเมื่อไหร่
ชาติที่แล้ว
ยังไม่จบอีกเลย
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ชาติที่แล้ว
ใช่แล้ว
ปีที่แล้วเหรอหมายถึงปีที่แล้วเหรอ
ชาติที่แล้ว
ของขาดเหรอ
กูหลุดยา
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ตากูถามมึง
นี่ คุณเฮ้ยคุณคุณคุณตอบเขาถามผมไม่เคลียร์กันดีผมผมจะ
ไม่กูตอบไปแล้วอ่ะมึงจะถามอะไรอ่ะถามมา
ก็ล่าสุดที่คุณแตกเมื่อไหร่
เพิ่งกลับจากบุรีรัมย์
โอ้ย
อ๋อกลับบุรีรัมย์
โอ้
หลังจะเข้าค่ายมันเมื่อไหร่วะปีที่แล้ว
หืม
โห
เออ มันเดือนอะไรวะเจไปเข้าค่าย
อ่ะตอบให้ก็ประมาณสัก สองสามวันที่แล้วมั้ง
ฮะ
ฮะ
กลับจากบุรีรัมย์มึงไปบุรีรัมย์มาเมื่อสองสามวันที่แล้วเหรอ
กูหมายถึงที่มึงถามอ่ะ
อ๋อ ครับโอเค มาถามมาเลย อยากรู้อะไรอ่าเออกู
ของขาดเปล่าหนุ่ม
ไม่ไม่ขาดครับ
โอเคสำหรับรายการวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะครับจากผมและ
ความ
พิธีกรคุณรุต
โอ้โห
หวังว่าทุกคนจะมีชีวิตที่ดี
เอ้ย
Have a nice day ครับ
ไอ้ข้อ ข้อไอ้เหี้ย
บ๊ายบายครับ
ข้อข้อสรุปของคลิปนี้คือจานเจตั้งแต่เมื่อสองสามวันที่แล้ว เอ้ยความรู้เนี่ยสวัสดีครับคุณจ่าเจ
กูบอกให้ปิดคลิป กู
เอ่อจ่าเจครับคำถามต่อมา
กูพูดปิดคลิปไปแล้วปิดคลิป
คำถาม <laughs> คำถามต่อมา เอ่อเดี๋ยวผมจะ
ไม่ให้กูจะกลายเป็นเด็กกตัญญูประจำปี
ผมจะให้ผมจะไล่จากหัวไปถึงเอ่อจากบนสุดไปล่างสุดของร่างกายนะครับ
ครับ
ผมจะให้คุณบอกสเปคของผู้หญิงนะครับผมโอเคนะ
ครับ
โอเคเอ่อ ก่อนอื่น ผมตั้งแต่หัวเลยนะอยากอยากได้ผมเป็น
อืม
ผมเป็นสีอะไรนะสีบลอนด์สีน้ำตาลสีดำ
สี สีสีสีลุงครับ
สีลุ้ง
มันจะยอมยังไงวะเนาะ
ยอมได้นะแต่ว่า เออเอางี้ดีกว่าเออคุณชอบคนสัญชาติอะไรครับ
ปาปวนเอ้ยไม่ใช่
ปาปัวนิวกินีโอเคจดไว้นะโอเคเอ่อคำถามต่อมานะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กูชอบสายพันธุ์ดาวอังคาร
ฮะ มึงชอบมาเชียนเหรอ มึงชอบไอตัวเขียวๆเหรอ
ตึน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 
เจ๊เออมึงชอบคนสัญชาติอะไรเป็นพิเศษไหม
ตึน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 
จาน จานมีความรู้ที่แน่นหนานะเว้ย
ก็ก็ถามความรู้ที่ไม่ใช่ความรู้สึก
มันความรู้สึกยังไงเนี่ยไม่ใช่ความมันไม่เกี่ยวกับความรู้สึกเลยกูไม่ได้ถามว่า
ความรู้สึกที่มึงถามว่ากูชอบคนสัญชาติอะไร
เออแล้วมันรู้สึกไง
กูรู้ความรู้ดิ
ก็ความรู้ของกูไง
มันรู้สึกจิตใจหวั่นไหวใช่ไหมเจ
อืมใช่
เอางี้อ่ะถามง่ายๆเลยเจชอบผู้ชายแบบไหน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยละ
อืม
เปลี่ยน ไปผู้หญิงเหมือนเดิมก็ได้
เออเจ
ว่ารายการ